สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับคลิปนี้ก็จะมาสอนท่อน intro เพลงผีตายโหงกับโลงไม้ยางนะครับของวงแบเบาะครับซึ่งเพลงนี้เราจะ drop สายทุกเส้นนะครับลงครึ่งเสียงแล้วก็เล่นอยู่ในคีย์ของ A major นะครับท่อน intro เนี่ยมันจะเป็นท่อนโซโล่ที่ใช้คั่นนะครับในหลายๆช่วงของเพลงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันครับเริ่มท่อนแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูช้าๆก่อนนะครับ อันนี้คือวรรคแรกนะครับเริ่มต้นนะครับจะเล่นที่สาย4ช่อง7ครับ1ที ต่อไปนะครับเราจะสไลด์กดที่สาย3นะครับช่อง7สไลด์ไปช่อง9ดีด1ทีนะครับ พอมาถึงช่อง9ปุ๊บจะดีดซ้ำอีก1ที แล้วเราก็จะสไลด์นิ้วถอยไปช่อง7พร้อมกับดีด1ทีนะครับ มันจะต่อกันนะครับจะเป็นแบบนี้ สไลด์ถึงช่อง7ปุ๊บนะครับดีด1ที ต่อด้วยช่อง6แล้วก็สาย4ช่อง9ก็จะเป็น วรรคแรกนะครับ ส่วนวรรคที่2เรายังคงมาสไลด์ตรงนี้อยู่ แต่จากสาย4วรรคแรกที่ลงช่อง9วรรคที่2จะเปลี่ยนมาลงช่อง7ครับ สองวรรคแรกครับ ต่อไปนะครับสไลด์เหมือนเดิม ถึงตรงนี้นะครับต่อไปเราจะสไลด์ยาวมาที่สาย3ช่องที่14 ตรงนี้ผมจะเล่นสาย 3 หมดเลยนะครับ ลักษณะการเล่นคือการสไลด์เข้าโน้ตนะครับแล้วก็ดีดสไลด์ถอยเข้าโน้ตแล้วก็ดีดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจุดก็คือเราจะสไลด์ยาวนะครับมาลงจุดแรกที่สาย 3 ช่อง 14 ดีด 1 ที สไลด์ถอยสาย 3 ช่อง 13 ดีด 1 ที สไลด์ถอยสาย 3 ช่อง 11 ดีด 1 ที สไลด์ถอยสาย 3 ช่อง 9 นะครับจะเป็นแบบนี้ พอถึงสาย 3 ช่อง 9 ดีด 1 ทีปุ๊บเราจะสไลด์เดินหน้ามาช่อง 11 นะครับแล้วก็หยุดเสียงจะเป็นแบบนี้ สไลด์เดินหน้าแล้วก็เบรกเสียง แล้วก็กลับมาลงที่สาย 3 ช่อง 9 นะครับทวนวรรคแรกนะครับ ต่อไปมาวรรคที่2นะครับมันจะเล่นเสียงตำแหน่งโน้ตที่สูงขึ้นนะครับแต่ยังคงเป็นโน้ตเดิมอยู่นะครับตรงนี้ฮะ ตรงนี้จะเห็นว่าเล่นระดับเสียงเดิมนะครับ ก็คือเริ่มที่สไลด์สาย 2 ช่อง 15 ไปช่อง 17 แล้วก็ดีด 17 สไลด์ถอยไป 15 ดีด 15 14 สาย 3 ช่อง 16 ครับ สไลด์ที่เดิม สาย 3 ช่อง 14 ที่เดิม หยุดที่ช่อง 15 สาย 2 ลงโน้ตจบ intro นะครับที่สาย 1 ช่อง 17 อันนี้ก็คือวรรคที่ 2 นะครับ ก็จบ 2 วรรคนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นทั้ง 2 วรรคนี้ทั้ง intro เลยนะครับช้าๆครับ ก็จบท่อน intro เพลงผีตายโหงกับโลงไม้ยางนะครับก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับสงสัยใดๆก็คอมเมนต์สอบถามได้เลยครับสวัสดีครับ